แล้วไหนอีกอันเนี้ย ถอถุง
ทอถุง แบกข่าว
แบกขน
แบกขน
ทอทหาร
ทอทหาร
อด
อด
ทน
ทน
And ทอ
ตอทง
ทง คนนิยม
คนนิยม น้าหนู
ขวัก
ขวัก ขวัก
ไขว่
ควายขวักควาย ไปไปไม้พับผม เอาปลา
ตา
จากลม อาพึ่ง
ทำ
พำ
รัง
ลัง พ่อฟ้า
ทนทาน
สอนทัน
พอ
อาภา
พาน วาง
ตั้ง ฟันสะอาดจัง ลอลิง
พอสำเภา
ปลาสำเภา
กลางใบ
ตามใบ มาคึกคักยายักษ์เชี่ยวยา เรือไปเนา
รอเรือพายไป
เรือพายไป ลอลิง
ไต่
ตาย
ราว
แล้ว วอแหวน
ลงยา
ลงยา สอสำเภา
สอศาลา
สอศาลา
เงียบ
เงียบ
เหงา
เหงา
สอ
สอฤษี
ฤษี
หนวดยาว สอเสื้อ ตาขนอง หอหีบใส่ผ้าดอชตา
ลอจุฬา
ลาจุลาผ้า
ท่าพยอง
ครับยอ อาอา เลือกหนัง
อืม
ฮอลคู่ตาโต
<laughs>